สวัสดีค่ะ รายงานจากสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตวังน้อยนะคะ วันนี้นะคะ ติ๋มเอาภาพมุมสูงค่ะ เพื่อมานำเสนอเกี่ยวกับที่ดินของเราค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ตอนนี้ว่าง 18 แปลงค่ะ นี่คือวิวสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ ซึ่งการเดินทางจากกรุงเทพมาที่สนามกอล์ฟนะคะ หรือมาแปลงที่ดินใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ ซึ่งสามารถมาทางมอเตอร์เวย์ก็ได้นะคะ หรือจะมาเส้นทางพหลโยธินค่ะ รังสิตได้ค่ะ เส้นตรงนี้นะคะ สามารถเข้าออกได้หลายช่องทางนะคะ ราคาที่เราจะนำเสนอขายนี้นะคะ คือตารางวาละ 12,000 บาท ถึงตารางวาละ 15,000 บาทค่ะ เงื่อนไขของเรานะคะ วางดาวที่ 100,000 บาทนะคะ ขอย้ำนะคะ ที่ดินตรงนี้ผ่อนได้ค่ะ เงื่อนไขคือวางดาวที่ 100,000 บาทนะคะ ผ่อนกับเราได้ถึง 5 ปี ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ขอย้ำว่าที่ดินตรงนี้ผ่อนได้ถึง 5 ปี ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ สนใจนะคะ อย่าลืมทักติ๋มมานะคะ 084-132-0179 สวัสดีค่ะ